Hallo. Minimum.
สบายดีเนาะสำหรับวิดีโอคลิปนี้พวกเราก็ยังอยู่ที่เมืองเบิร์นคือเก่าเนาะ อากาศก็เป็นแบบนี้แหละ ฝนๆแดดๆบ่รู้สิว่าแต่ว่าทีนี้พวกเราสิพากันไปเที่ยว museum เนาะหอผลิตภัณฑ์อิหยังจักอย่างนี่แหละ ก็เลยพาเด็กน้อยมาเลาะเบิ่งว่ามีหยัง โอเค เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในกันเนาะตรงนี้มีรูปหมูรูปหมานำกันตรงนี้
Hallo.
เข้ามาฮอดทางในเราต้องให้ใส่หน้ากากเนาะ เท่าที่รู้มาหอผลิตภัณฑ์ที่นี่แม่นเกี่ยวกับพวกสัตว์เนาะ สัตว์ที่ว่าเขาเจ้าเอามาสต็อกเมี้ยนเนาะ มันก็จะมีหลายอย่างนะบ่แม่นมีแต่สัตว์อย่างเดียวมีทุกอย่างนะเป็นโครงกระดูกอิหยังต่างๆได้ยินว่าจั่งซั้นเนาะบ่รู้ว่าสิเห็นดีบ่แสงมันจะมืดๆนิดนึงเนาะนี่ก็เป็นพวกตัวตัวแรดเนาะที่ว่าเขาเจ้าตัดนอออกแล้วก็จะใส่นอปลอมให้แล้วมันก็จะเป็นห้องนะยาวมืดไปแบบนี้เลยเนาะก็จะมีสัตว์สัตว์โชว์ให้หลายชนิดให้เบิ่งนะแต่ว่าสัตว์พวกนี้มันอ่าสัตว์แท้เนาะผิวหนังแท้แม้แต่ขนเนาะขนขาเล็บอย่างทุกอย่างเนาะมันก็จะเบิ่งของจริงทั้งนั้นเลยดังนั้นรูปทรงต่างๆมันก็คือของแท้นั่นแหละเขาเจ้าสต็อกเอาไว้เดี๋ยวเราไปเบิ่งห้องต่อไปว่ามีหยังแหน่เนาะเราลงมาชั้นลงตอนนี้ก็เป็นชั้นเกี่ยวกับชั้นหินนะเป็นพวกประเภทก้อนหินหรือว่าชั้นดินต่างๆของของโลกเราว่าซั่น เนาะจุดแถวนี้ก็จะเป็นก้อนหินเนาะหรือว่าเป็นพวกสารต่างๆนะพวกคาร์บอนพวกคริสตัลพวกฟอสฟอรัสอย่างต่างๆก็ที่ว่าธาตุเหล็กธาตุทองแล้วก็อันนั้นแม่นแม่นที่นี่มาอธิบายไปคงสิบ่จบนะเพราะว่าเราก็บ่แม่นนักวิทยาศาสตร์แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นพวกธาตุต่างๆเนาะฟอสฟอรัสอย่างต่างๆอยู่นี่เออแล้วก็นอกนั้นนะมันก็จะเป็นพวกอ่าแร่ธาตุที่ว่าธาตุเหล็กธาตุเงินธาตุคำเนาะแล้วก็พวกเพชรแล้วก็จะมีพวกที่ว่าแร่ที่ว่าก็จะเอามาเฮ็ดบ่วงเฮ็ดโทรศัพท์เฮ็ดเครื่องประดับต่างๆเนาะแม้แต่เพชรแม้แต่พลอยก็อยู่นี่หมดเลยเนาะ
Alo, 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 alo.
เนาะแล้วก็บางธาตุเนาะบางบางก้อนหินหรือว่าธาตุแร่ในนี้แล้วก็จะเอาไปผสมเป็นยาเป็นวิตามินอย่างต่างๆว่าเป็นเครื่องมือการแพทย์หรือว่าการยาเนาะนี่ครับก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะมันบ่ได้ละเอียดเพราะว่าแถวนี้มันหลายอย่างอันนี้ก็จะเป็นซากปลาสต็อกเนาะหรือว่าปลาอยู่เขตของทวีปยุโรปนะไม่ว่าจะเป็นปลาต่างๆปลาไหลปลาไซมอนก็มีเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นปากปลาสลามเนาะและนอกนั้นก็เป็นซากปลาหรือว่าซากปลาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาต่างๆเป็นซากที่ดองไว้แล้วก็ซากที่เป็นก้อนหินเดี๋ยวมาเบิ่งกันมีปลาชนิดใดเนี่ย นอกจากนี้ก็แม่นพวกโครงกระดูกเนาะหรือว่าหัวกะโหลกได้ตั้งแต่หัวเสือ หัวนก หัวแมว หัวลิงเนาะหัวหัวกะโหลกมันแต่ละชนิดก็คล้ายๆกับหัวกะโหลกคนเนาะบางชนิด แล้วก็ตัวลุ่มใหญ่สุดก็จะแม่นหัวกะโหลกอ่า ตัวฮิปโปเนาะ หรือว่าหัวกะโหลกช้างบ่มี นี่ก็จะแม่นหัว พวกกระดูกปลาหรือว่าหัวกะโหลกปลาเนาะ หัวกะโหลกสัตว์น้ำเนาะที่จริงเราก็จะบ่ค่อยเห็นโครงกระดูกหรือว่ากะโหลกของสัตว์น้ำเนาะ หลังจากนี้แม่นสัตว์น้ำเนาะต่อไปทางพวกนั้นก็แม่นสัตว์ปีก นี่ก็เอิ้นว่าศูนย์รวมโครงกระดูกเนาะ กระดูกที่เห็นใหญ่ๆทางหลังนี่แม่น น่าจะแม่นกระดูก ปลาวาฬเนาะ เพราะว่ามันยาวแล้วก็ใหญ่ น่าจะแม่นกระดูกปลาวาฬเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆย่างเลาะเบิ่งไป ใหญ่อีหลีเนาะ กระดูกปลาวาฬอีหลี แล้วก็ทางทางนี้ก็แม่นกระดูกช้างเนาะ เออหาก็เคยเห็นโครงกระดูกช้างเนาะแบบเป็นๆมันจะมีงาพร้อมสองงา แต่กระดูกงวงบ่มี <laughs> ช้างมันจะบ่มีกระดูกอยู่ที่งวงของมันเนาะ ต่อมาก็จะเป็นพวกจำพวกสัตว์ที่ว่าบ่มีกระดูกสันหลังเช่นพวกแมงไม้ หอยบ่จั่งซี้นะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกแมงไม้เนาะ แมงกระเบื้อ แมงที่ว่ามีสีสันงามๆเนาะ เอิ้นว่าเป็นพวกแมงไม้หรือว่าสัตว์บ่มีกระดูกสันหลังเนาะ ก็จะเห็นห้อยตัวนี้ แม้แต่จำพวกแมงคามเนาะ แมงที่ว่ามีเขาคล้ายๆบ้านเราเนาะ เป็นแมงที่อยู่ในน้ำบ่ จักจั่นก็มีเนาะ จักจั่นก็มี มีหมดทุกแมงเลยเนาะอยู่ในนี้ เขาเจ้าเอามาแสดงแล้วก็ตัวนั้น นอกนั้นก็แมงผึ้งแมงต่อเนาะ
Wow!
เนาะทางนี้ก็จะเป็นพวกเปลือกหอยทะเลนะที่ว่ามีสีสันสวยงามแล้วก็รูปทรงแปลกๆเนาะบางแนวเรายังบ่เคยเห็นในชีวิตซ้ำมันก็จะมีแบบนะดีแบบคล้ายๆมีขนเนาะแล้วก็แบบคล้ายๆหอยแครงแบบนี้หากแต่ว่ายังมีหนามมีขนออกมาอีกเนาะเออเบิ่งแล้วก็งามแปลกดีนะเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะหลายแนวหลายหลายชนิดเนาะสีสันก็สวยงามมีแต่เบิ่งไปเอาเนาะ